วันนี้ผมมารับบทเป็นผู้บังคับบัญชาการวิทยุสงครามเวียดนาม นำทหารอเมริกันออกไปลาดตระเวนแล้วก็ทำภารกิจในสนามรบ นายทหารคนอื่นรบด้วยปืนระเบิด แต่ผมรบด้วยแผนที่วิทยุแล้วก็มันสมอง โดยภารกิจนี้เราจะพาหน่วยอัลฟาของเราไปลาดตระเวนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ผมจึงสั่งหน่วยอัลฟาจากทางวิทยุให้เคลื่อนที่ไปยังหมู่บ้านแห่งนั้นเลย โดยระยะห่างจากอัลฟาจนถึงหมู่บ้านนั้นน่าจะใช้เวลาเดินเท้าประมาณ 2 ชั่วโมง เมื่ออัลฟาเดินทางมาถึงหมู่บ้าน หน่วยอัลฟาเจอชาวบ้านแล้วก็ทหาร ARVN หรือว่าเป็นทหารเวียดนาม แต่ว่าเป็นฝั่งเดียวกับเรา ผมจึงวิทยุสั่งการให้คุยกับชาวบ้านเพื่อหาข้อมูลเผื่อจะสืบทราบถึงฐานที่ตั้งของทหารเวียดกง จากนั้นไม่นานทางอัลฟาก็ได้วิทยุสื่อสารติดต่อกลับมา โดยทางชาวบ้านได้ให้ข้อมูลกับทางอัลฟามาว่ามีแคมป์ของพวกเวียดกงอยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนะ ทางอัลฟาก็ได้บอกพิกัดมาแล้วผมก็เลยเอาตัว mark ไป mark ไว้เพื่อความแม่นยำ จากนั้นก็มีข้อความจากทีมบาโวบอกว่าถ้าเกิดต้องการกำลังเสริมก็สามารถเรียกพวกเขาได้ แต่ด้วยขนาดของทีมอัลฟาที่มีคนถึง 36 คนแล้ว ผมจึงบอกทีมบาโวว่าให้ standby รอไว้ และทีมอัลฟาก็มาถึงแคมป์ของพวกเวียดกงที่ชาวบ้านบอกไว้ แต่ว่าไม่มีใครอยู่แล้ว มีเพียงข้อความขู่เขียนติดไว้ ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าพวกเวียดกงน่าจะหนีไปแล้ว จากนั้นก็ได้รับคำสั่งใหม่ให้เผาแคมป์ทิ้ง แล้วก็เดินไปที่จุด landing zone ผมจึงได้สั่งการให้ทีมอัลฟาเคลื่อนที่ไปยัง landing zone แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อทหารเวียดกงลอบโจมตีอัลฟาทีม จากนั้นก็มีรายงานว่ามีทหารได้รับบาดเจ็บ แต่พวกเขายืนยันที่จะสู้ แต่ผมตัดสินใจให้พวกเขาถอยทัพมาตั้งหลักก่อน แต่พวกเวียดกงแม่งก็ตามตื้อไม่เลิก ทางอัลฟาจึงขอร้องให้มีการยิงสนับสนุน ผมจึงวิทยุไปขอ Air Strike ให้ลงมายังจุดที่ทางทีมอัลฟา mark ไว้ ทางอัลฟาก็ถูกบีบจนต้องถอย ทาง Air Strike ก็ส่งสัญญาณมาบอกว่ายิงลงไปเรียบร้อยแล้ว ทางอัลฟาก็บอกว่าพวกเวียดกงกระจุยราบเป็นนาบกอง ผมจึงสั่งให้ทางอัลฟาเข้าบุกประชิดพวกเวียดกง และชัยชนะก็เป็นของพวกเราครับ เราสามารถเคลียร์ landing zone จากพวกเวียดกงได้เรียบร้อย โดยทหารฝั่งเราบาดเจ็บ 5 นายไม่มีการสูญเสีย ส่วนทหารเวียดกงบาดเจ็บ 25 ราย ตุย 5 ราย เป็นอันภารกิจเสร็จสิ้นครับ